ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia นะครับวันนี้ผมพามาชมปลาสวยงามครับร้านติ๊กกะแตนนะ จำหน่ายปลาสวยงามเบอร์โทรตามนี้ทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ เรามามุมแรกเลยนะของร้านนะ มาดูด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมีตะเพียนหน้าแดงนะฮะแล้วก็มีปลาเสือพ่นน้ำพม่านะ ตะเพียนหน้าแดงนี่กี่บาทนะครับ
ตัว80 บาท
80 บาทนะครับแล้วก็เสือพ่นน้ำพม่า
ตัวละ200
200แล้วก็อันนี้
เป็นซิลหนวด
ก้างพะลวงป่ะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นไรฮะ
ซิลสี่หนวด
ซิลสี่หนวดนะอ๋อสุดยอดตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ ตัวละ40 บาทครับ
40 บาทนะซิลสี่หนวดนะฮะคล้ายๆปลาก้างพะลวงแต่ไม่ใช่นะ โอเคครับ ต่อมาอีกด้านหนึ่งนะฮะ ด้านนี้หลายท่านชอบนะเสือต่อ ไซส์นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัว300 บาท
300 บาทนะนอนอยู่ด้านหลังเลยนะเนี่ย เห็นมันน่ารักเลยนะL165 เท่าไหร่ครับ
มูลค่า400 บาท
อันนี้มันสั้นไหมฮะ
ถ้าตัวสั้น800ครับตัวสั้น
ตัวสั้น 800นะโอเคฮะ น่ารักดีฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปด้านในร้านกันนะ ครับผมด้านนี้นะครับ อันนี้ red tail ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
ตัวละ400ครับ
400นะครับโอเคครับ แล้วก็นี่
ปลาแมว
แมวกระโดงสูงเท่าไหร่ฮะ
กระดองสูง ตัวนี้ก็350
310ตัวใหญ่นะ อ๋อด้านหลังก็มี
เป็น
ด้านหลังเป็นอะไรฮะ
แมวเอคอรัสครับ
เดคอรัสนะโอเคไซส์ใหญ่
จะ
ประมาณนี้นะฮะ แล้วปลาด้านหลังคำๆนั่นแหละฮะ
เป็นป้องอ้อยไดนอนครับ
ปองอ้อยลายนอนตัวเท่าไหร่ครับ
400 บาท
400 บาทขอบคุณครับประมาณนี้มาดูด้านล่างน่าสนใจมาก ตู้นี้ฮะ ตู้นี้ นี่ อันนี้เออร์วินมาฮะ
ใช่ครับ
ตัวเท่าไหร่ครับนี่
ไซส์เล็ก5,000ไซส์ใหญ่7,000
เล็ก 5,000 ใหญ่ 7,000 นะครับแล้วก็นี่ อันนี้เป็น
alligator
alligator สั้นมาเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัว800 บาท
800 บาทสั้นเหมือนกันนะเนี่ยสวยเลยนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ นี่ครับผม
อันนี้เป็นปลาแรดครับ
ปลาแรดเป็นเผือก
แรดเปลือก
ตาแดงไหมฮะ
ตาดำครับ
ตาดำด้วยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้120ครับ
120นะฮะนี่สวยนะ แรดเผือกตาดำ โอเคครับ ต่อมาตู้นี้ครับนี่ข้างๆเลย ปลากายเผือกป่ะฮะ
ใช่
ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปลากายเผือกตัว400 บาท
400 บาทครับผม ต่อมาตู้นี้อันนี้ด้านนี้สวายสั้นนะฮะเผือกด้วยกี่บาทครับนี้
สวายสั้นครับ ตัวละ600ครับ
600นะฮะ มีน้ำผึ้งเผือกด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาด้านนี้นี่สวยเลย ด้านนี้ครับ
ตัวนี้เป็นเสือสุมาตราซอสเบอรี่
เป็นทรงสั้นนะครับเสือสุมาตรามีทั้งเขียวแล้วก็ธรรมดานะฮะ แล้วก็นี่ไงครับอ้วนๆเนี่ย
เป็น silver tip ครับ
Silver Tip โอเคตัวเท่าไหร่ครับ
ตัว20 บาท
โอ้ตัวอ้วนมากใหญ่มากครับผม และเสือสุมาตราสั้นนะครับ
ตัว80 บาทครับ
เหมือนกันนะทุกสีผมครับ นะดูคร่าวๆนะนี้ ต่อมานี้ครับ ปลาเทวดา นะฮะ อันนี้คือไอ้นี่ป่ะฮะ บูป่ะครับบูฟ้า
ใช่ ใช่
และอันนี้เป็นแดงๆเนี่ยฮะ
ไทเกอร์ครับ
tiger นะ ครับผมสวยมาก อย่างนี้ tiger ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัว80 บาทครับ
80 บาทแล้ว blue ครับ
ตัวนี้ก็80 บาทเหมือนกัน
โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ ต่อมาด้านนี้ครับผม อันนี้ฮะ
ตัวนี้จะเป็นบูททองกับปลาสอ
บูททองนะแล้วก็ปลาสอดเซนต้านะสอดเซนต้านี่เท่าไหร่ครับ
สี่ตัวร้อยครับ
4 ตัวร้อยบูททองฮะ
บูททองตัว20 บาท
20 บาทขอบคุณครับนี่ประมาณนี้ ด้านนี้ก็หางนกยูงนะ เป็น full platinum อะฮะ
ใช่
คู่ละ100ตามป้ายนี่นะ ดูฟอร์มเลยนะฮะ นะประมาณนี้นะครับ ตู้ต่อมาด้านนี้นะฮะ
เป็นซิลอเมริกาครับ
บรรยากาศซิลข้าวสารญี่ปุ่นนะตัวเท่าไหร่ครับอันนี้
ถ้าเป็นแพลตตินัมสี่ตัวร้อยถ้าเป็นสีเหลืองกับสีส้มคู่ละร้อยครับ
ครับผม ครับผม ประมาณนี้นะฮะ แล้วเนี่ยครับสอดอันนี้ฮะ
เป็นสอดบอลลูนไต้หวันนะครับ
เท่าไหร่อันนี้
ตัวละ300 บาท
300 บาท ดูรู้ว่าเป็นปลาไม่ธรรมดาเนี่ยเห็นไหม อ้วนสวยนะ เนี่ยสวยนะ
ใช่
นะโอ้อ้วนในสวยนี่2ตัวมาแล้ว ครับผม ต่อมาด้านนี้ครับ
เป็นคาร์ดินัล
คาร์ดินัลนะฮะแล้วก็เป็นหางนกยูง blue dragon มา
ใช่
ครับผมคู่ละ100นะ หางนกยูง blue dragon คู่100ไข่เนาตัวเท่าไหร่ฮะ
ตัว20 บาทครับ
20 บาทนะสวยเลยนะฮะ เนี่ยประมาณนี้ ต่อมาด้านล่างอันนี้ครับ
เป็นโรซี่เทสต้า
โรซี่เตต้าตัวกี่บาทนะครับ
สี่ตัวร้อยครับ
4ตัวร้อยครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูอีกตู้หนึ่งอันนี้ไงฮะนี่โอ้เยอะมาก โอ้โหหลายสายพันธุ์มาก
มีสอดดำมีปลากระดีมี
ครับผม
โรซี่บาฟ
ฮะ โรซี่บัฟตัวข้างในนะแดงๆเยอะ
ใช่
ๆแล้วอันนี้ไงครับเนี่ย
เป็นเล็บมือนางจุด
เล็บจุดนะเล็บมันนางจุด มีบัวด้วยบัวขายต้นเท่าไหร่ครับ
บัวแดงต้น50 บาท
50 บาทนะจัดตู้ไม้น้ำได้เลยนะ ประมาณนี้ครับผม นี่เจอปลาสอดสวยสอดไต้หวันนะฮะ โหสวยนะตัวนี้ เนี่ยอ้วนน่ารักเลยนะครับผมแล้วก็มี full black นะฮะ คู่ละ100เนี่ยคู่100 full black ครับผม นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ นี่หูช้างครับหูช้าง red tail คู่ละ100นะฮะ หางนกยูงโอ้ตัวใหญ่นะ สวยเลยนะเนี่ย ต่อมานี้ฮะ
Red tail short body ครับหางนกยูง
หูช้าง red tail short body นะทรงสั้นนะหางนกยูงแล้วนี่แพ้ไอเผือกครับ
แพ้ pepper red เผือก
pepper
ใช่
pepper อะไรนะฮะ
pepper red
pepper
red
red
ใช่
pepper red นะโอเคครับ ประมาณนี้นะฮะตัวเท่าไหร่ครับ
ตัว80 บาท
80 บาท อันนี้ king cobra นะลายงูนะคู่ละ100 บาท โอ้สวยนะ นี่ king cobra ต่อมานี่ครับ full red คู่ละ100ประมาณนี้สวยนะ นะครับอันนี้คือ Rummy Nose Platinum นะครับตัวเล็กอยู่ และนี่แพ้อะไรครับ
แพ้ได้กระดงสูงครับ
แพะลายกระโดงสูงนะตัวกี่บาทครับ
ตัวละ60ครับผม
60นะ Rummy Nose Platinum ตัวเท่าไหร่ฮะตัวเล็ก
ตัว 40 บาทครับ
40 บาทโอเคครับ ประมาณนี้นี่ มีเพนกวินแล้วก็ซิลข้างขวาลายใหญ่นะเพนกวินนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
เพนกวินตัว30 บาท
ครับผม ซิลข้างขวานะครับ
ตัว10 บาท
ครับผม ประมาณนี้นะนี่สวยนะซิลข้างขวาน แล้วก็มีหมูลายเมฆนะฮะ มีหมูลายเมฆ อันนี้พาก้างพะล่วงไหมฮะ
ใช่ครับการ
ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ40 บาทครับ
ก็หมูลายเมฆฮะ
หมูและเมฆตัวละ60
โอเคครับผม หางนกยูงฟ้า
หางนกยูงซานต้า
ครับผม สวยนะอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
คู่ละ100เหมือนกัน
100นะโอเคครับ นี่ rainbow สั้นนะฮะ อันนี้เป็น rainbow
เป็นโบ sunset
sunset นะครับสั้นนะฮะ นี่ฮะอันนี้ตัวกี่บาทละอ้วนจัง
150 บาท
150นะนี่ เนี่ยประมาณนี้แล้วก็นี่ฮะ นี่ปลาเทวดาเทวดาอะไรครับเนี่ย
เทวดาเรียวผา
leopard นะโอเคครับตัวกี่บาทนะฮะ
150 บาท
150นี่สวยๆเลย นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะฮะ
ซิงเกิล
ฟิงเกอร์นี่เท่าไหร่นะฮะ
ตัว80 บาท
80 บาท โอเคครับผม ด้านนี้ครับแรมแดง อันนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตัวละ60
60นะครับอ้วนๆอันนี้เป็นทรงสั้นด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ด้านนี้ปลาแป้นหัวโหนกเท่าไหร่ครับเนี่ย
150
150โอเคครับ อันนี้ปลาเท่ดีนะ อ้วนๆต่อมาด้านนี้นะฮะนี่กระดี่สั้นนะฮะเท่าไหร่ครับผม
ตัว150
150นะฮะ อันนี้ฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็นี่มีบู่ rainbow ดินสอแดง red phantom นะฮะ phantom ประมาณนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวถามบู่ rainbow ดีกว่าบู่ rainbow นี่กี่บาทนะครับ
150ครับ
150นะโอเคของครับ อันนี้ปลาเป้าเอ็มบลูเท่าไหร่ครับ
ตัวละ6,500ครับ
6,500นะถึงวิไซส์มันดีหน้าปั้นเลยอ่ะ น่ารักนะเนี่ยเอ็มบลู ประมาณนี้นะครับ อันนี้ปลาสวยงามก็จะมี cherry barb นะก็ทับทิมสยาม ถามทับทิมก่อนทับทิมนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวละ250ครับ
โอเคครับ cherry barb
4 ตัวร้อยครับ
4 ตัวร้อยขอบคุณครับประมาณนี้นะฮะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณน้องวีนะครับที่ให้ข้อมูลปลาสวยงามของร้านติ๊กกะแตนนะครับโอเคครับขอบคุณนะครับผมครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขึ้นเพจแล้วก็เบอร์โทรทางร้านให้นะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยครับนี่ปลาสวยงามแนะนำนะร้านนี้โอเคนะครับบ๊ายบาย